ขาสั่น ขาสั่นเลยเหรอ
2 ปีเลยเหรอ
2 ปี
ตื่นเต้น
ห่างเหินจากวงการ2
กว่า
ปีกว่าๆเลย
ใจสั่นเลย
แหมแต่ละคนก็สวยทั้งนั้นนะน้องจอยเขามีสวยเอกลักษณ์ของเขาไม่เหมือนใครคือเป็นยังไงฮะ
หัวโตตัวเล็กเป็นไม่ขีดไฟ
ไม่ขีดไฟไม่ขีด
คุณมันไม่ขีดไฟ
แล้วที่บอกพี่มาบอกว่าจอยสวยแบบเหี่ยวๆเนี่ยมันไม่กล้าพูดแหละ เขาบอกเลยพอมาตรงนี้ไม่กล้าพูดเลยบอกสวยแบบเหี่ยวๆเหี่ยวยังไง
จริงเหรอนารากร
เขาก็สวยอะค่ะแต่ว่าเวลาแบบ ใส่เสื้อผ้าก็เหี่ยวไปหมดเลยค่ะอย่างเงี้ย
ตัวเล็ก
เขาพยายามแล้วนะ
แล้วเธอจะเป็น CNN ประจำกลุ่มด้วยนะ
ใช่ โอเคเนาะอ่านหนังสือพิมพ์ยังเนี่ยข่าวเธออะลงเนี่ยตลอดเกดจะรู้ตลอดเลยแต่เราเคยรู้เรื่องจอยไหม
คอยบอกกล่อมเกลาเพื่อนฝูง
ไม่เคยเลย
ไม่เคยอะ
ไม่เคยมีใครรู้เลยไม่อยากรู้เหรอเสือถามเขาก็ไม่บอก
ไม่กล้าถาม
โอ้ยประสานเสียงกันดีเหลือเกินบางวันนะตาตุ๋ยมาเลยนะตาตุ๋ยบวมมาเลยบอกว่าเมื่อคืนนี้ร้องไห้ทั้งคืนเลยแล้วเพื่อนถามว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอเขาตอบว่าไงนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วพอสักพักลืมไปละ
ลืมไปแล้ว แล้วทำไมไม่เคยคิดเหรอเอ้ยจอยบอกเราบ้างเหรอมีเรื่องอะไรแบบ
ไม่กล้าถาม
บอกตรงๆว่าเราอยากรู้อ่ะ
ไม่กล้าถามกลัว
กล้าพูดเลย
วันนี้เที่ยงวันกันเองคนอยากรู้นะครับอยากถามอะไรก็มาถามสักคำถาม
ถามมาเถอะ
อยากถามอะไรก็มาถามเขา
นี่แล้วเยอะ
อยากเอาสักข้อนึงอยากรู้ไหม
อะไร
เดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้บอกพี่
อ่ะ
เอาแบบพี่อยากรู้พอดี
อะไรเหรอ
จอยเพื่อนเขาถามคำถามที่ไม่ใช่พี่อย่างเดียวนะหลายคนอยากรู้ว่าตอนนี้จอยเป็นแฟนใคร ไม่มีใครรู้เลยเดี๋ยวคนนั้นก็เมาส์อย่างนั้นหนังสือก็เมาส์อย่างนี้ซึ่งแบบพวกเราก็อยากจะขยายความนะจะได้รู้กันจะ
ไม่รู้จริงๆไม่กล้าถามด้วย
ไม่รู้ขนาด
เดี๋ยวมีอักษรย่อเดี๋ยวมันไม่เอาเราให้เคลียร์ไปเลยว่าแบบเป็นแฟนจอย
เพื่อนยังไม่รู้
ไอเดียดีไหม
ดี
อึ้งอึ้งอึ้งเจ๊ป๋องอึ้งเหมือนกันนะ
นี่ไม่ใช่ พยายามจะคิดอะว่าใครดี
มันเยอะหรือว่ายังไงเยอะหรือไม่มี
แต่ว่าเวลาที่ใครโทรมาจีบอะไรเงี้ยเจก็จะพูดกับเขาตรงๆมากกว่าว่าโอ๊ยอย่ามายุ่งกับฉันเลยก็คือปฏิเสธก็ปฏิเสธเลยจบเลย
แล้วถ้าไม่ชอบไม่พอนะฉันด่าไม่เลิกนะแต่ต้องจะเสียแรงลบกันเลยนะ
ถ้าตื้อแล้วพูดไม่รู้เรื่องก็ต้องมีเหมือนกันว่า ฉันจะหมดความอดทนแล้วนะอะไร
ฉันจะเริ่มเป็นอีแตนแล้วนะอย่านะอย่าถามจอยนะครับหนุ่มในสเปคของจอยจะเซอร์เซอร์เท่เท่
อย่ามาแต่อย่ามาตอแยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แต่งตัวไม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อะไรแบบหล่อซ่าเซอร์กับจอยผู้หวานใจอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น ว้า
นะ ใช่
ใช่ไหมใช่
ใช่ค่ะ
อ้าวเกดยืนยันหน่อยครับ
ใช่
ใช่ โอ้โหเพื่อนนี่ระวังคำตอบมากเลยเชะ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 ทุกข้ออันนี้งั้นรวมตัวกันสักข้อหนึ่งครับว่าจะตอบเหมือนกันไหมนะครับงั้นถามจอยก่อน
ไหมคะ เดี๋ยว
ค่ะ
จอยโดดเรียนนะเคยโดดเรียน
บ่อย
บ่อย บ่อยเลย
<laughs> แต่ว่าไม่ได้โดดไปไหนนะคะคือโดดนั่งอยู่ใต้ตึก
จอยเขาโดดเรียนบ่อยไหม
ก็ไปด้วยกันไงคะ
ไปด้วยกัน
ไม่น่าต้องถามเลย ไม่น่าต้องถาม มันสุดที่จะช่วยอะไรได้นะครับ คงจะต้องปล่อยไปตาม คำพูดของคนเพราะจอยก็พูดอย่างเสมอว่าจอยต้องเป็นคนที่อยู่ในวงการนี้ ถ้าพูดอะไรออกไปมากไปกว่านี้ก็คือมันก็มีศัตรู
ค่ะ
กลับเข้าสู่เที่ยงวันกันเองคนอยากรู้ในช่วงสุดท้ายนะครับ จะเป็นเรื่องราวของความประทับใจนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้คุณแม่จะไม่มาด้วยนะครับ คุณพ่อยืนเคียงข้างเสมอ และมาพร้อมกับเรื่องราวประทับใจของครอบครัวผ่องโชคทางด้านนี้ครับ
ครอบครัวผ่องโชค ครอบครัวเล็กๆที่มีสมาชิกเพียง3 คน แต่มีหัวใจเพียงดวงเดียว 21 ปีก่อน ลูกสาวคนเดียวคนนี้ก่อกำเนิดขึ้น ทุกคนรับรู้ถึงความรักของผู้เป็นแม่อย่างลึกซึ้ง แม่ที่อุ้มลูกน้อยไว้กับอก พร้อมรอยยิ้มที่ฉายอยู่บนใบหน้า บอกทุกคนได้ว่า หนูน้อยผู้นี้เองเป็นดวงใจของเธอ วันหนึ่ง ชื่อจอยศิริลักษณ์ก็ประกาศความสำเร็จให้ทุกคนได้ประจักษ์ว่า เธอคนนี้ จอยศิริลักษณ์มีความสามารถเกินตัวจริงๆ เธอก้าวเข้ามาอยู่ในระดับแถวหน้าของวงการได้อย่างสวยงาม สร้างความปลาบปลื้มใจให้กับพ่อและแม่เป็นที่สุด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถูกทำลายลง ข่าวเสียหายที่ผู้คนกล่าวหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้จอยเสียใจเสียใจจนแทบจะยืนหยัดอยู่ในวงการนี้ต่อไปไม่ได้ ทุกครั้งที่พ่อเห็นจอยร้องไห้ น้ำตาของลูกผู้ชายอย่างพ่อไหลรินด้วยความเสียใจ ที่พ่อมีจอยเป็นลูกเพียงคนเดียวแท้ๆแต่กลับปกป้องลูกไม่ได้ พ่อได้แต่ยืนดูลูกร้องไห้ด้วยหัวใจที่แตกร้าวเจ็บปวด พ่อทำให้ลูกได้ เพียงปลอบประโลมและเช็ดน้ำตาให้ลูกด้วยมือคู่นี้ พ่อทำได้แค่นี้เท่านั้น สำหรับจอย ความเสียใจอับอายที่ได้รับนั้น ไม่ได้เทียบแม้เพียงครึ่งหนึ่งของความเจ็บปวดของภาพที่เธอเห็น ภาพของน้ำตาพ่อ น้ำตาแม่ จอยอยากให้ทุกคนรู้ว่าจะทำแบบนี้กับพวกเราเลย ทำอะไรกับจอยก็ได้ แต่อย่าทำให้พ่อของจอยต้องเสียใจ อย่าทำให้แม่ของจอยต้องร้องไห้อีกเลย จอยสงสารพ่อกับแม่เหลือเกิน
ก็จะเป็นเรื่องราวเดียวของครอบครัวที่เสียใจนะครับ คงจะต้องปล่อยไปตาม คำพูดของคนเพราะจอยก็พูดอยู่เสมอว่าจอยต้องเป็นคนที่อยู่ในวงการนี้ ถ้าพูดอะไรออกไปมากไปกว่านี้ก็คือมันก็มีศัตรูมากขึ้นเปล่าๆเพราะฉะนั้นก็สู้ให้มันเงียบไปสักทำงานให้ดีที่สุดไป
ค่ะ
นะครับ มาถึงคำถามสุดท้ายนะครับ ถามว่า คุณพ่ออยากให้จอยเรียนสูงสุดถึงขั้นปริญญาโทใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ คุณพ่อแล้วครับ ความหวังของการเรียนของคุณจอยถึงไหนครับ
ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเรียนปริญญาโท
ครับเพราะฉะนั้นก็คือไม่ใช่นะครับ
ก็คง ไม่ใช่
มีโอกาสเปิด